เฮ้ย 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 อ้าว เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าทุกคนดูอยู่อะครับ ก็แบบว่าวันนี้ผมก็แบบทะเลาะกับเมียอะครับ ก็แบบว่า เมียก็น่าเบื่อเกินนะครับ แบบเอาแต่ใจเกินนะครับ ไม่จะ อ้าว เฮ้ย พูดถึงก็มาเลยเห็นไหมนะ มีอะไรจ๊ะที่รัก
อย่ามาตอแหลอีดอก มึงลืมซักผ้าใช่ไหมไอ้ผัวเหี้ย
เราลืม ขอโทษนะ อย่าว่าเรานะ เออ งุยงุย
มึงไม่ต้องมาตอแหลไอ้สัส ฮะ กูแค่ไปซักผ้าแป๊บเดียว กูบอกให้มึงซักผ้า มึงก็ไม่ซักไอ้เหี้ย มึงรู้แล้วมึงจะไปทำเหี้ยอะไรกินได้ฮะ มึงจะปั๊มลูกกับกูไหมเนี่ยเหี้ย โอ้ย กูมีผัวอย่างนี้กูปวดหัวเกิน
เราทำอะไรไม่เป็นหรอก แต่ว่าเราทำได้อย่างหนึ่งนะ
แล้วมึงจะทำอะไรให้กูได้ล่ะฮะ บอกกูสิ
ก็ทำลูกให้เธอไง
อุ๊ย ตายเขินเกิน ผัวจะมีลูกให้ตัวแล้ว
งั้นเรากลับบ้านกันนะ
กลับก็ได้
จากนั้นเขาก็กลับบ้านกัน
เราจะทำตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วตัว เราพร้อมมีลูกแล้ว
ขอลูกสัก 100 คนเลยนะตัว
จัดไปเลยจ้า เมียจ๋า จากนั้นเขาก็มีความสุขด้วยกันตลอดกาล จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคนชอบนะครับ ในอนาคตเราอาจจะทำคลิปแบบนี้นะครับ ถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับผม ก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับ เบอร์โดเนท ทรูมันนี่วอลเล็ต 0831628393 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย